สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูฮะ นี่ฮะ ตานีด่างนะครับนี่แต่ด่างน้อยนะครับ ด่างน้อยด่างเป็นเส้นๆเนี่ยฮะ นะฮะ นี่ครับให้ลูกด่างนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมปล่อยครับ โคราชนัดรับได้ครับ โคราชนัดรับได้นะฮะ ตานีด่างน้อยครับนี่ครับ นี่ฮะ เป็นริ้วๆนิดนึงนะครับ ถือว่าด่างน้อยนะครับ นี่ฮะด่างน้อย ก็ราคาไม่แพงครับโคราชนัดรับได้ครับ สนใจก็สะกิดเข้ามาได้เลยนะฮะ โคราชนะครับในเมืองรับ นัดรับได้เลยนะฮะ ตานีด่างน้อยครับ ครับ สนใจบอกได้เลยนะฮะ นี่ครับ สะกิดมาเลยนะครับราคาไม่แพงครับ โอเคนะฮะเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ สนใจสะกิดมาได้เลยครับ ไม่แพงอย่างแน่นอนฮะใครยังไม่มีก็รีบสะสมไว้นะฮะเผื่อราคาหรือ เอ่อเขากลับมาดังอีกครั้งนะครับราคาไปดาวอังคารอีกครั้งก็มีไว้ไม่เสียหายครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ